Random นะคะ เจ็ด วันจากนี้คุณจะเจออะไรบ้างนะคะ ภายใน เจ็ด วันนี้นะคะ เป็น guideline สั้นๆ แค่ เจ็ด วันนะ อี พี ที่จำไม่ได้ อี พี ที่ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด นี่แหละ เอาละค่ะ เรามาดูกันว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ขอดูสถานการณ์ก่อนแล้วกัน เอาอันนี้ เหลือบไปเห็นพอดี ภายใน เจ็ด วันนี้ ออนไลน์ looking for it ทำไมกล้องกระตุก in in for record ภายใน เจ็ด วันนี้เหมือนคุณกำลังเสิร์ชหาอะไรบางอย่างนะคะ ก็อาจจะเป็นหาข้อมูล หรือมันมีบางอย่างที่คุณไม่ชัดเจนอยู่เนาะใช่ไหม กำลังมองหาข้อมูล กำลังมองหาข้อมูล แล้วก็กำลังแบบมีการบันทึกอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ข้อมูลเก่า หรือว่ากำลัง บางคนกำลังหาข้อมูลเพื่อที่จะไขข้อสงสัย หรือบางคนก็หาข้อมูลที่จะไปใช้ประโยชน์กับตัวเองนั่นแหละนะคะ เซฟข้อมูลอะไรต่างๆนานาที่เคยเซฟก็เป็นไปได้เช่นกันนะ มาต่อ สิ่งที่สอง history ขึ้นมา อืม มันเกี่ยวข้องกับอะไร บางคนมันจะมีคำว่าอดีตนะคะ ประวัติศาสตร์อดีต คุณอาจจะอยากจะศึกษาประวัติศาสตร์ อดีต history อะไรบางอย่าง หรือว่าศาสตร์อะไรบางอย่างนะคะ อย่างเช่น ไม่รู้แหละ เป็น เป็นเหมือน อ่า อย่างเช่น ประวัติศาสนา ประวัติของประเทศ ประวัติภูมิศาสตร์หรืออะไรต่างๆ คุณอยากจะศึกษาค้นคว้าอะไรบางอย่างนะคะ เออ ที่มันเป็นอดีต อดีตนะนะ หรือดีไม่ดีคุณกำลังเสิร์ชหาอยู่นั่นแหละนะ อืม อันนี้คืออะไร การต่อรอง ผู้เจรจาต่อรอง การต่อรองนะคะ มันจะมีการต่อรองอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เออ จะมีคนมาขอต่อรองอะไรบางอย่างคุณ ต่อรองราคา หรือมี มีข้อต่อรองอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เอาห้าใบพอนะคะ เออ แบบสั้นๆเนาะ about หืมเกี่ยวกับการเปิดเผยคำสารภาพ โอเค อ่ะ อาจจะมีบางอย่างที่คุณกับใครสักคนนะคะ จะมีการเปิดเผยเปิดใจสารภาพความในใจเกิดขึ้นก็ได้ ข้อเท็จจริงนั่นแหละ ช่วงภายในเจ็ดวันนี้ Divine นี่คุณนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ Divine นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณภายในเจ็ดวันนี้เป็นผู้หญิงนะ อืม Divine นี่ผู้หญิง อ่ะดูสิคะพลังงานของคนที่เข้ามาเลือกไม่ใช่สิของคนที่ดู Random ภายในเจ็ดวันนี้การตัดสินใจ มีการตัดสินใจเกิดขึ้นช่วงที่คุณเข้ามา แล้วก็ มันมีในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินบางคนก็เครียดในเรื่องของเงินเงินมันหายากหรือบางคนอ่ะ เหมือนได้คำตอบอะไรบางอย่างกำลัง ตัดสินใจกับคำ คำตอบ นะคะไปเกี่ยวข้องกับคำตอบการตัดสินใจความคิดความกังวลเกี่ยวกับเงินด้วย ภายในเจ็ดวันนี้มาดูไฮไลท์มันจะเป็นยังไงบ้างกับสิ่งที่คุณกำลังคิด ทุกอย่างจะออกมาดีค่ะสิบถ้วยมาบอก ไม่ต้องคิดกังวลมากทุกอย่างจะออกมาดีคุณจะก้าวข้ามผ่านความแบบ เหนื่อยยากหรืออุปสรรคที่คุณเจอภายในเจ็ดวันนี้ได้อืม อ่ะเรื่องนี้กำลังจะถูกเปิดเผยความลับจะถูกเปิดเผยหรือคุณกำลังจะเจอความลับอะไรบางอย่างนะคะเราก็จะมีการพูดคุยกันเกิดขึ้น อ้าวเงินค่ะเงินหายากใช่ไหมในเจ็ดวันนี้มีโอกาสได้เงินอยู่ค่ะมีโชคลาภหรือมีเงินก้อนเข้ามาอยู่นะคะภายในเจ็ดวันมีเงินอยู่ค่ะ อ่า ไปเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้นะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีด้วยเช่นกัน นี่เป็นไฮไลท์ของคุณนะมาดูคุณกำลังตัดสินใจเรื่องใดคุณอาจจะกำลังตัดสินใจกับสิ่งที่คุณลงมือทำอยู่หรือกำลังจะลงมือทำกำลังจะเริ่มต้นนะคะ ห้าเหรียญมาบอกว่า อย่าให้ความรู้สึกที่มันท้อแท้ในใจคุณมาฉุดรั้งคุณนะคะคุณมีแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย support คุณอยู่นะเวลาทุกข์ใจท้อใจก็ หาอะไรทำที่มันรู้สึกว่าทำให้ตัวเองมีพลังงานที่ดีเนาะ ความเครียดของคุณนะคะอาจจะเป็นหนึ่งเครียดกับการทำงานหนักนะคะเครียดกับการทำงานหนักหรือว่าเกี่ยวข้องกับอาหารหรือกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นสุขภาพอะเนาะ มาดูว่า judgment มาบอกว่าไม่ว่าคำตอบนี้จะเป็นอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะ support คุณเองนะภายในเจ็ดวันนี้ทีนี้เรามาดูนะคะว่า คำแนะนำเสริมถ้าทำบุญนะคะ ถ้าทำบุญหรือว่าอะไรควรทำยังไงขอเคล็ดลับภายในเจ็ดวันนี้ก่อนอื่นขอดูนางฟ้าอยากบอกอะไรแค่หนึ่งใบพอ นางฟ้า Don't worry อะไรนี่ ทำไมมันมืดอย่างนี้ Don't worry be happy ค่ะ <laughs> นางฟ้าบอกอย่ากังวลไปเลยนะคะจึงมีความสุขเข้าไว้เห็นไหมสิบถ้วย อืมนางฟ้าของคุณบอกอย่างนี้นี่แหละ อ่าขอคำแนะนำ เป็นเคล็ดลับให้คุณนะภายในเจ็ดวันนี้ เคล็ดลับของคุณภายในเจ็ดวันนี้ก็ หาต้นไม้ขนาดเล็กนะคะ ตั้งบนโต๊ะทำงานนะ จะส่งเสริมในเรื่องของเงินนะ ต้นไม้ขนาดเล็กตั้งที่โต๊ะทำงานนะคะ จะส่งเสริมเรื่องเงิน ดีมากๆ เคล็ดลับที่สอง เอ่อ ร่มสีส้มช่วยกันอุปสรรคค่ะ เป็นเคล็ดลับนะ ร่มสีส้มช่วยกันอุปสรรค กางร่มอยู่เหรอ <laughs> ถ้าจะกางอะนะ เคล็ดลับที่สามค่ะ ใช้เชือกสีแดงผูกข้อมือตอนนอน จะฝัน จะฝันมีโชค ความฝันจะบอกโชคได้ ใช้เชือกสีแดงผูกข้อมือก่อน ก่อนนอนนะคะ นี่แหละ สามเคล็ดลับของคุณ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ยืนยันนะคะ ดวงดีของคุณด้วยนะ เลิฟๆค่ะ